สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ช่องของเราก็พาท่านผู้ชมมาชมโพรงไม้ครับท่านผู้ชมครับ ชมแล้วได้อะไรครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีของดีให้โชว์ให้ชมอีกเลยนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมครับ เรามีของดีมาโชว์นะครับ แล้วก็ที่ต้นไม้นี้มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะให้พิจารณานะครับท่านผู้ชมครับ มีโดยเฉพาะมีโพรง มีโพรงน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตจะอยู่ในโพรงเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงครับ เราจะไปพิสูจน์ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน อยู่ข้างในนี้มันเป็นขนนกนะครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่ามีการนำเอานกมาบริโภคหรือเปล่า หรือว่ามากินนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห มีขนนกนะครับ ดูแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ข้างในลึกลับมากนะครับ มีขนนกอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเกี่ยวขนนกออกมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่กล้าเอามือไปใกล้ก็จะเป็นงูนะครับ นี่ก็คือแสดงว่านกต้องถูกจับมาเป็นอาหารแล้วครับท่านผู้ชมครับ น่ากลัวเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ ยังมีเยอะครับข้างบนสุดนู่นก็มีนะครับ นี่ก็ขนนกนะครับ นี่แสดงว่าอยู่ในรูนี่จะต้องเป็นสัตว์มีชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นชนิดไหนครับท่านผู้ชมครับ ผมถ่ายไปด้วยต้องระวังไปด้วยครับ นี่ก็ขนนกครับ แสดงว่าเอานกไปกินเป็นตัวเลยนะครับ นกไปกินเป็นตัวเลยครับท่านผู้ชมครับมีขนนกออกมาโชว์แล้วด้วยนะครับ นี่ก็ครับผมอยู่ข้างล่างนี้ก็มีโพรงเล็กๆอยู่นะครับสำหรับที่จะที่เข้าออกยังไงก็ไม่ทราบครับท่านผู้ชมครับนะแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่ามีขนนกมาโชว์ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะเป็นงูหรือว่าเป็นหนูหรือว่าเป็นกระรอกก็ไม่ทราบได้ครับท่านผู้ชมนี่ก็คือสิ่งแปลกนะครับที่ทางช่องของเรานำเสนอท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ